สวัสดีครับ ชื่อภาสกรนะครับ จบการศึกษาในสาขาวิชาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศส ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นนักแปลและล่ามอิสระ 3 ภาษา ทั้งภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย และทำงานในด้านนี้มามากกว่า 10 ปีแล้วครับ เว็บไซต์นี้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอย่างเป็นมืออาชีพ ระหว่างผู้ใช้บริการทุกท่านกับนักแปล นอกจากนี้ยังทำให้การติดต่อระหว่างทั้งสองฝ่ายง่ายขึ้นอีกด้วย โดยในเว็บไซต์นี้จะแบ่งออกเป็น 3 คอลัมน์ ในคอลัมน์แรกจะเกี่ยวกับการแปล ทั้งงานเขียนที่เป็นวรรณคดี และงานเขียนที่ไม่ใช่วรรณคดี โดยจะนำเสนองานเขียนหลากหลายรูปแบบ หลากหลายประเภท ที่ท่านจะสามารถเลือกใช้บริการแปลได้ ในคอลัมน์ที่ 2 จะเกี่ยวกับงานล่าม โดยจะนำเสนอให้ท่านเห็นคร่าวๆว่าท่านสามารถเลือกใช้บริการล่ามได้ในหลากหลายสถานการณ์ ในคอลัมน์ที่ 3 งานอเนกประสงค์สำหรับบริการอเนกประสงค์ เช่น การค้นคว้าและวิจัยทางด้านภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศส การเขียนบทความ คอร์สเรียนภาษา หรือแม้แต่บริการช่วยดำเนินการด้านงานราชการของไทย นอกจากนี้ด้านล่างสุดของเว็บไซต์ ยังมีกล่องช่องทางติดต่อนักแปล เตรียมไว้ให้ผู้ใช้บริการทุกท่านด้วย หากท่านมีข้อสงสัยประการใดเกี่ยวกับการให้บริการ กรุณาอย่าลังเลที่จะติดต่อมา และท่านจะได้รับการติดต่อกลับอย่างเร็วที่สุดครับ หวังว่าจะได้พบกันอีกในเร็วๆนี้ครับ